Horizon 150 ยังสะท้อนตัวตนของผู้ขับขี่ด้วยเบาะตอนเดียว และที่สำคัญยังมีช่องเก็บของใต้เบาะที่ใส่หมวกกันน็อกแบบเปิดหน้าได้ มีช่องเก็บของด้านหน้า ล็อกกุญแจได้ อีกทั้งมีช่องเก็บถุงมือ ช่องเก็บของและตะขอแขวนเกลียวอเนกประสงค์เพื่อรองรับการใช้งานที่หลากหลาย อีกทั้งยังรองรับไลฟ์สไตล์ดิจิทัล ด้วยที่ชาร์จไฟอเนกประสงค์ USB ถึง 2 ช่อง มาสัมผัสกับรถจักรยานยนต์ automatic สำหรับคนเมืองกับ Horizon 150 มีสีให้คุณเลือกทั้งหมด 4 สี ได้แก่ สีฟ้า Vivid Blue สีแดง Deeply Red สีขาว Crystal White และสีดำ Deep Space Black พร้อมราคาจำหน่ายสุดพิเศษเพียง 69,500 บาท เพียง 500 คันแรกเท่านั้น